สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องธรรมดี Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้ธรรมดี Channel จะมาคุยในเรื่องแอป go ig นะคะเพื่อนๆ แอปนี้เขาก็ยังจ่ายปกตินะคะเพื่อนๆ แล้วก็แอปนี้ถ้าหากเราแนะนำเพื่อนนะคะ อยู่ที่ 667 คน จะเท่ากับ 10,000 แต้มนะคะ เราก็สามารถรับเงินได้ทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีสมัครกันเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นตัวคำว่าลงทะเบียนตรงนี้ไหมคะ สมัครใหม่ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ ค่ะพอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าแรกนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แนะนำให้เป็นเบอร์จริงนะ ถ้าไม่ใช่เบอร์จริง เขาจะไม่สามารถส่ง OTP มายังเครื่องมือถือเราได้นะคะ พอกรอกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงกรุณาใส่รหัสนะคะ ตรงนี้นะ ให้เรานำรหัสตรงนี้มาใส่นะคะเพื่อนๆ แต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดส่งตัวนี้เลยนะคะ เห็นไหม เห็นคำว่ากดส่งรหัสตัวนี้ไหม แล้วก็พอเราได้รหัสจากตรงนี้แล้ว เราก็นำมากรอกตรงนี้นะคะ โอเค พอเรามากรอกตรงนี้แล้ว ส่วนรหัสผ่านเนี้ยเราสามารถกำหนดได้นะคะ ตรงนี้นะสองช่องนี้จะเป็นเหมือนกันนะ ให้เรากำหนดว่าเราจะใช้เป็นรหัสผ่านอะไรนะคะ ที่เราจะใช้ go ig นะ ย้ำนะ ถ้าให้จดไว้นะคะ แนะนำให้จดนะ ถ้าสมมติว่าเราลืมเราก็สามารถกดลืมรหัสได้นะคะ ส่วนถ้าใครจะโหลดแอปก็ตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม ตรงโหลดแอปตรงนี้นะคะ พอกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ ตรงนี้ไม่ใช่รหัสแนะนำนะ ของธรรมดี Channel นะ เดี๋ยวจะขึ้นรหัสแนะนำให้ใหม่ข้างๆคลิปนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนะจะมีรหัสแนะนำของธรรมดี Channel นะ แล้วก็เราก็กดลงทะเบียนตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พอกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าระบบก็ให้เรากดเข้าตรงนี้นะคะ เข้าตรงนี้คือเข้าระบบนะ เดี๋ยวธรรมดี Channel ได้มีการสมัครเรียบร้อยแล้วจะพาเข้าดูเลยนะคะ ว่าหน้าตาแอปเป็นเช่นไรนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ค่ะนี้จะเป็นหน้าตาระบบของ go ig นะคะ หน้าตาฟังก์ชันแรกนะคะ เขาจะแจ้งเลยนะคะนี่นะ เขาจะแจ้งเลยนะคะว่า ยินดีต้อนรับสู่ go ig แล้วก็ แอดมินฝ่ายอะไรเขาก็จะแจ้งนะคะว่าฝ่ายกิจกรรม ID Line เป็นตัวไหนเขาก็จะแจ้งนะคะ ฝ่ายบริการเติมเงินอะไรแบบไหนเขาก็แจ้งหมดนะ เราจะติดต่อฝ่ายไหนก็ให้อ่านรายละเอียดตรงหน้าแรกให้ดีๆนะคะเพื่อนๆนะ ขั้นตอนการทำงานก็ไม่ยากนะคะง่ายๆนะคะ ก็คือคนติดตามในส่วนของ IG นะคะสำหรับคนที่มี IG นะ ถ้าเราไม่มี IG เราจะไม่สามารถทำงานนี้ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็กดไปหน้าสมาชิกนะคะ เราก็อยู่ลำดับ VIP ไหนแล้วก็มาดูราคา นี่ VIP 0 รับภารกิจฟรี 3 วันนะคะวันละ 15 บาท VIP 1 รับอยู่ที่ 5 งานเติม 500 บาทนะคะ VIP 2 รับ 20 งานเติม 2,000 นะคะ VIP 3 รับ 25 งานเติม 5,000 บาทนะคะ VIP 4 และ VIP 5 ในอนาคตนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีเนาะ การทำงานเราก็กดเข้าไปหน้านี้นะ ตรงคำว่ารับงานเห็นไหม ตรงว่ารับงานเนี้ยเขาก็จะขึ้นให้เรากดรับงานตรงนี้นะคะ เวลาทำงานเห็นไหม แต่ทำดี Chanel ได้ทำไปแล้วนะคะ แล้วก็กดรับงานนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดลิงก์ของ TikTok เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เปิดลิงก์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดส่งภาพเหมือนเดิมเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราเข้ามาแล้วเราก็มาศึกษาขั้นตอนการทำงานในแอปนี้ดูนะคะ ว่าเขาทำงานอย่างไรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแค่นี้ค่ะ ก็ศึกษาเพิ่มเติมในแอปเอานะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า